นี่มันน่ารักมากมีกระดูกด้วยนะ
แล้วก็มี มีปาก
ไปเลย
แต่อันนั้นแค่ ฮะ
อันนั้นไม่ใช่รองเท้าไปเดินในนาที่ไหนอันนั้นเป็นรองเท้าไปเดินเล่น เดินดู นู่นมันเป็นธรรมดาที่ถามดูสิ เสียงน้ำตก ไม่ได้ยินเสียงน้ำตก นี่แก้วมังกรที่น้องกล้ากิน ยังไม่เป็นลูกมันเป็นดอกนะ งับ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 
นภพทำอะไร
เก็บตัวทำไมล่ะ น้องกล้าใจดีตัว
อืม ไม่ต้องกลัว น้องก้าใจดี ไม่ต้องกลัวน้องก้านะ น้องก้าใจดี
มันก็
พ่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่เป็ดวิ่งหนีน้องนู่นเห็นนะพ
อ๋อเหรอน้องก้าอยากไปทางนี้เหรอคะ
อยากไปทางนี้ก็ได้บอกมือเพื่อนยาก
อย่าไปจับตัวนั้นนะมันบาดมือ นะพ่อจูงมือดีกว่า พ่อจูงมือดี
น้ำอะไรอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบังให้เดี๋ยวพ่อบังให้
โอ้ย
มันบาดมือเลย เอา
เขา แต่ใครจะบาดลูก <laughs> มันหวานญี่ปุ่น
ไปเลย
ไปเลยลูก หรือว่าที่จะใช้ทำอะไร
ใช่ลายนั้นอ่ะ
ทำอะไร เฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้ไหน
งานทำอะไร
สวัสดีครับ
ดักปลา
อุ้ยคุณตาดักปลา
มาดูตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยคุณตาทำอะไร
ดักรูดักรู
คุณตาดะตรูเด้อนี่
ไอปลาปลาขึ้น
เฮ
เดี๋ยว้เด้อจะเปิดน้ำ
ย
ปลาขึ้นปลาลงได้หมดตรูนี้น่ะ ไอ้สองขา
ตามหน่อย
คุณตาจะเอียงท่อหรอ
ฝนตกน้ำ
ไม่เข้าลูก
เฮ้ย อุ้ย น้ำมันออกแล้ว
อืมเริ่มพุ่งแล้ว จุดจุดจุดเลย
เฮ้ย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  โอ้ย เสียงดังจังเลย
เสียงอะไร
เฮ้ยเสียงไม่อยากดังเลย
อืม อืมน้ำไหลเนาะ
เฮ้ย
เห็นไหมเนี่ยน้ำไหล น้ำมันเยอะเกิน
น้ำมันจะเกิด ถ้าคืนนี้ตกมาอีกก็เยอะอีกแล้วพ่อ
อืมมันออกขนาดนี้แหละมันออกไม่ทัน พอสีนี้ออกไม่ทัน น้ำมาเยอะ
ต้องน้องกำลังนอนก็อย่าไปนอนนะ ไม่รู้ของใคร
ของอาน้อย
อะไรครับ
กล้วย
โอเคบานาน่ากล้วย ใช่ไหม ไข่อะไรครับ
อุ้ยน้องก้าไปดูซิคุณตาเลี้ยงกบฝั่งโน้น ลูกกบก็นอนหลับเป็นเหรอ โอ้ยเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
โอ้ยเหนื่อย ตาไปหายายปะ เฮ้ยเดินบนปูนสิ <laughs> โอ้ยเหนื่อยมากเลย ไปบอกยายซิว่าเหนื่อยมากเลย มันก็เป็นอะไร โอ้ยเดินไม่ได้เลยเหรอ ยายทำอะไร ทอดไก่ไก่ทอด ที่ในหม้อมีอะไรนะโอ้โหแกงคั่วหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ โอ้โห คุณยายแซ่บแซ่บมาก
เห็ดเผาะ
อืมได้กับข้าวอะไรคะวันนี้อุ้ยเยอะเนอะพ่อเนาะ
เห็ดเผาะ
แกงหน่อไม้
ต้มปลาดุกเอาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ อันนี้ก็
ไก่ทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอด อันนี้หน้ากากหมูยำหน้ากากหมู
หน้ากากหมู
ต้มปลาอุ้ยพ่อโชว์ไข่หน่อยไข่ใหญ่มาก
ต้มปลาดุกเมื่อวาน เนี่ย
อือหื
มีซีกเดียวนั่นนี่
อไข่
แปลกนะไข่นั้น
นี่อะไรนะคะ
หมกอะไร
มกมกไก่ใส่ปีกล้วย
หมก โอ้หมกไก่ใส่ปีกล้วย
ปีกล้วย
โอ้ยแซ่บแซ่บหนุ่มๆ
อร่อย
<laughs>